So what are we waiting for? I need, I need your answer. Baby, won't you tell me what are we waiting for?
โอเคนะฮะ โอเคครับ นี่ก็อยู่ผมกับ เกม มายคราฟ นะครับ อีกแล้วนะครับ นะ วันนี้เราก็จะมานะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ หลังจาก อี พี แล้วเนี่ยเราได้ปลูกข้าวไปแล้ว อี พี เราจะมาเลี้ยงสัตว์ ซึ่งถ้าทุกคนได้เห็นปกคลิปนะครับ ทุกคนจะรู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะผมก็น่าจะทำอะไรเป็นเครื่องหมายลูกศรบอกนะว่าอะไรมันหายไปนะครับ นั่นแหละครับ มันหายไปตอนไหน ใครรู้คอมเมนต์บอกเวลาด้วยว่ามันหายไปตอนไหน เผลอๆกดเชือกปลดเชือกตอนไหน ทุกคนบอกผมด้วย ผมอยากรู้ว่ามันหายไปตอนไหน ฮะ มันหายไปตอนไหน ฮะ อยากรู้มันหายไปตอนไหนอ่ะ มัน ผมน่าจะกดปลดเชือกมันแล้วมันแบบไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าผมกดปลดเชือกมันมันก็ต้องมีเชือกอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่ไงว่าแล้วปลดเชือกมันจริงด้วย ไม่นะไอ้ลามาผมหายแล้ว ไม่ผมอะไรวอนมันมากเลยอ่ะ โอ้โห ผมก็ว่าอยู่หายไปไหน ก็ ก็ว่าไอ้ผมว่าเฮ้ยอะไรมันหายไปวะ คือคลิป คลิปที่แล้วผมงง เฮ้ยอะไรมันหายไปวะ พอมาดูพอมันกำลังจะถ่ายคลิปนั้นแหละ เห็นไม้อยู่อันเดียวครับ ใช่ครับ ลามาหายไปตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย แต่แป๊บนึงไม่เป็นไรผมไปเอาลามาที่นรกก็ได้ <laughs> ไปเอาลามาในนรกก็ได้ ผมไม่ยากหรอกจริงๆ บอกว่ามันจะทะลุมาด้วยด้วยนะ กลัวมันไม่ทะลุมาด้วยสิครับ กลัวมันไม่ทะลุมาด้วย นี่การหลักการลากนะครับ ลามะ เดี๋ยวเราจะกลับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมไปเอามาไปเอาตัวข้างหน้านู่นน่ะ โอ้ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัว นี่ไงล่ะ มา เออ เราลากยากนะครับ ผมบอกว่าว่าลากยากมา เอ้า ก็นึกว่าได้แล้ว แล้วบอกว่าเลยว่าลากยากมาก แล้วลากทีเลือกหลุด เชือกหลุด เลือกหลุดอยู่วะ เชือกหลุดอ่ะ ผมเลยไม่อยากจะลากมันเท่าไหร่ เพราะว่าลากทีเชือกมันหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย มา ลากไก่ไปสักตัวดีไหม ลากไก่ไปสักตัว มา มา ผมไม่รู้ว่าผมต้องลากไงให้มันไม่หลุดอะนะ ไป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  มันต้องแบบต้องค่อยๆลากเหมือนเหมือนลากวัวครับ ถ้าเราลากเร็วเกินไปอ่ะ ถ้าเราสมมติว่าเราเข้า เราเข้าลากวัวไปเงี้ย ถ้าเราลากเร็วเกินไปวัวมันตามไม่ทันใช่ไหมล่ะ มันก็จะหลุดไปกันเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบลากครับ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะฮะ ลามาไปทางน้ำไปวะ เดี๋ยวเราเราเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำสะพานด้วยครับ ทำเพิ่มเติมนะจากถ้าเรา ถ้าเราอ่าทำ อ่าที่เลี้ยงสัตว์เสร็จแล้วนะ ที่เราเบื่อเวลาเราก็จะมาทำสะพานต่อใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สี่ใช่ไหม ลืมลืม อี พี อี พี ที่สี่ไปไปไป มา ตามมา ซีรีส์ก็ ซีรีส์อะไรวะ ลืมซีรีส์ <laughs> ลืมทั้ง อี พี ทั้งซีรีส์ตัวเอง อะไรวะ อะไรวะ ลืมซีรีส์ตัวเองแล้ว เราค่อยไปจำซีรีส์ตัวเองใน อี พี ที่ห้าครับ <laughs> ไป ลามะลุก ไปดู แต่ว่าลามะจะว่ายน้ำได้นะ มา เชือกยาวพอมั้ง ไป ไม่หลุดใช่ไหม เออ อุ้ย ตัวนั้นหายไปไหนสงสาร ไม่เป็นไร เราได้ตัวที่ดีกว่า ถึงแม้เราจะคิดถึงตัวนั้นก็เถอะ ไป มา ผมว่าเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวนะครับ ขนย้ายสัตว์ สัตว์แรกที่เราจะเลี้ยงคือ วัว ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ วัวครับ ผมจะเลี้ยงวัว เพราะฉะนั้นผมต้อง ไปหาวัวก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง <coughs> ผม รู้สึกว่า เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ คิดก่อน อ่า ต้องใช้กระดูกครับ ใช่ใช่ต้องใช้กระดูก กระดูกมีกี่อันเนี่ย กระดูกเรามีอยู่เก้าอันเองนะ คือใจไม่อยากใช้กระดูกเยอะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไป จับหมาด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหมาจะมาตอนไหนอีกครั้งหนึ่งอะนะ คือใจอยากจะเลี้ยงหมาด้วย นะ ใจอยากจะเลี้ยงหมานะครับ เอาไว้กัดแกะนะครับ <laughs> โอเค มาดีกว่า นั่น เดี๋ยว โอ้ย กดผิดอีกแล้ว ขอบคุณแม่เลย ฮะ โอ้ย กดโดนตลอดเลยอะ ทำไงดีวะ คือใจอยากให้มัน อยากให้เครื่องมือมันไม่อยาก คือใจอยากให้เครื่องมือมันหาย แต่ใจก็กลัวแบบคลิปมันแบบ หายไปเลยอะ คือเราไม่รู้ว่ามันหยุดบันทึกตอนไหนครับ นิดนึงนะผมหาก่อน ผมหาไอ้ นี่ไง เก้าอัน เฮ้ย สามอันเลยนะ ผมว่าใช้คุ้มอยู่นะ ใช้คุ้มอยู่พอสมควรเลย เดี๋ยวผมเก็บกระดูกไว้ครับ อันนึงใช้ถึงเก้าอันก็น่าจะปลูกข้าวได้นิดหนึ่งแล้วนะ เอ่อ ผมว่าเก็บเชือกไว้ครับ เดี๋ยวเชือกหายนะครับ ไป หวัดดีลามะ มันน่าจะจูงชาวบ้านไปด้วยเนาะ ชาวบ้านคนนั้นอะ เกิดถ้าเรามี มีอะไรนะ เอ่อ มี ใน เอ่อ เขาเรียกว่าวะ มรกตนะครับ เขาเรียกว่ามรกตหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเรามีมรกตเนี่ย เอ๊ะ ผมแปลกใจว่านี่ข้าวสุกยังวะ มันดูไงว่าข้าวสุกวะ เอาเรามาเทสนี่ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ข้าวสุกแล้ว โอเค โอเค เข้าใจละ ถ้าสีเหลืองนี่คือข้าวสุกใช่ไหม อ๋อ หุ้ย ข้าวสุกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอด โห ข้าวสุกเร็วไม่ต้องรอเนี่ย เราได้พลีส เราได้พลีส มา เขาเรียกว่าอะไร เพลีย <laughs> เขาเรียกว่าซีด เพี้ยไปใช่เลยจะเพี้ย อ่าผมว่าน้อยไปเปล่าสี่อันก็ถือว่าเยอะอยู่นะสี่อัน อันนี้ก็รอให้มันเกิดครับ เดี๋ยวเราไป ล่าวัวดีกว่า ถ้าเราไม่สร้างสะพานแล้วค่อยไปล่าวัววะ ใช่ป่ะ ทำไมเราไม่ไปล่าทำไมเราไม่ไปล่าสะพานแล้วค่อยไปฆ่าวัว แป๊บนึงนะ ถูกผมสร้างสะพานก่อนดีวะ คิดก่อน คือถ้าล่าวัวมาใช่ไหมล่ะ ถ้าล่าวัวมาแล้วแบบมันเอามายากใช่ไหมมันอาจจะติดอะไรเงี้ยถ้าเราสร้างสะพานเงี้ยมันก็แบบเอามาง่ายๆเลยอะ แต่เราก็ต้องใช้ทุนเหมือนกันนะสะพานหนึ่งอะ ไม่ใช่เยอะนะครับ เยอะจริงๆสะพานหนึ่งเนี่ย แล้วต่อที่ก็จะไปถึงผมว่าคลิปหนึ่งก็ยังไม่จบอะ สะพานอะ จริง คลิปหนึ่งก็ไม่จบครับ ไม่รู้คลิปนี้จะจบหรือเปล่านะถ้าลากสะพานจริงอะ ยาวนะผมไว้เลย เนี่ยผมต้องใช้ฉลับเพราะว่าถ้าใช้ฉลับ ข้อดีคือซอมบี้ไม่เกิดครับนั่นแหละฮะคือข้อดี ส่วนข้อเสียเราไม่รู้กัน ไป ซอมบี้มันจะไม่เกิดนะ แต่ข้อเสียมันมันวางยากครับมันมันมันกะยากนะ ผมเป็นคนที่ถนัดแบบบวกๆไงผมไม่ถนัดแบบกลมๆถนัดบวกๆมาแล้วครับก็มาดีครับ คนละบวก ไปดีกว่านี่ไงล่ะ พูดก่อนก่อน ผมไปทำสแลบไว้นะครับเพื่อว่าจะได้ เตรียมขนวัวมา ต้องรีบหน่อยนะฮะ นี่ก็ผ่านมาเกือบ เท่าไหร่ละไม่รู้นะครับ <coughs> เออผมน่าจะวางไว้เนี่ยเนี่ย เฮ้ยถ้าเราทำทางขึ้นใช่ไหมก็จะวัวขึ้นไงวะ โอ้โหมันเป็นทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเราทำทางลงกลัววัวมันติดอีก ใช่ไหม อันนี้มันจะยากขนาดนั้นวะอุ้ยแหลกแหลกเฮ้ยกระตุกได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้คลิปนี้กระตุกได้ไง ผมว่าแบตน่าจะหมดแล้วครับผมว่าถ่ายถ่ายมาหนึ่งชั่วโมงอ่ะคิดตัวแล้วกัน ผมว่าแบตหมดแล้วแหละจริงๆ ผมว่านะ ต่อแค่สามมันพอไหมสี่อันพอมั้ย โอ้ยไม่ลงไปเอาด้วยขี้เกียจ เนี่ยค่อยๆต่อไป ที่จริงต่อไปยาวเลยก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาครับผมอยากต่อไปอย่างนี้ครับเพราะผมถนัดแบบนี้ครับ ถ้าต่อไปยาวก็ได้ครับก็ได้ฮะ หรือจะต่อไปยาวเลยไง แล้วโอ้โหกลัวมันแบบต้องหันไปเงี้ย เงี้ยอ๋อได้อยู่นี่ไงทำแบบนี้ไง เออ ฉลาดหลักแหลมมาก เนี่ยโอ้โหเร็วแล้ว เออคลิปนี้มันต้องผมว่าคลิปนี้ผมต้องเอาวัวมาให้ได้วะ แต่สามสิบสี่สิบนาทีก็ต้องเอามาให้ได้วะ เพราะทำตามสัญญาแล้ว สักพักเดี๋ยวขอเวลาอีกไม่นานอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วหาเรื่องติดคุกแล้วกูเนี่ย ไป ไปนะไป จึ๊บ เออ ก็ ทำไมเราไม่ทำ โอเคครับน่าจะได้อยู่แล้วนะเสียงอะไรอ่ะเสียงมันซอมบี้เอ้ยเสียงมัน creeper เลย คือใจก็ไม่อยากให้มัน creeper มันขึ้นไปข้างบนอะนะ เดี๋ยววางกัน เพราะว่าผมว่ามันมันยังไงมันก็ต้องมาอย่างเงี้ย สี่ใช่ไหมโอเคครบ เดี๋ยวเราจะได้ลากวัวมาด้วย ได้มาใกล้นะคือลากไปเลยถึงเลยอย่างเงี้ย ก็ดี โอเค <coughs> อย่าลืมมานั่งด้วยนะเดี๋ยวปวดขา <laughs> ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามดิ เฮ้ยเหมือนรีบอะจริงๆเหมือนรีบข้ามอะ รีบข้ามไปไหนอีกละ จึ๊บ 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 จับ เจ๊ะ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 จุจะ อุ้ยเร็วเร็วเร็วน่าเป็นไง ผมบอกแล้วผมชำนาญแล้วตัวเนี้ย เออหลังจากจบ อี พี แรกไปผม อี พี อี พี สาม อี พี สี่ ผมชำนาญแล้ว ชำนาญแล้วอยากนอนแล้ว เอ๊ะหรือว่าซอมบี้มันฆ่าวะ ว่าซอมบี้มันมันฆ่าลามะเราวะ ไม่ใช่หรอกซอมบี้มันคงไม่ฆ่าลามะหรอกมั้ง จะฆ่าไปทำไม ไปครับทำต่อฮะรีบทำ อุ้ยซอมบี้อยู่ข้างล่าง ซอมบี้ปกติมันลงน้ำผมน่าจะลงน้ำได้นะ มันจะมีซอมบี้อันที่สองไปทำไม มันจะมีซอมบี้แบบอยู่ใต้น้ำกับซอมบี้อยู่บนน้ำ แล้วถ้ามันมันอยู่ใต้น้ำไม่ได้เหรอไอ้ซอมบี้ที่มันอยู่บนน้ำเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมผมทำผิดครับที่จริงผมต้องนั่งไปอย่างนี้เออ เออ เออผมว่าหันนิดนึงก็ได้นะ เอาไม่ได้เหรอ อย่าทุบใจเย็น อ่ะได้ละ ผมว่านะ น่าจะเอาโล่ออกอะ แต่ผมว่าดีแล้วแหละเผื่อมีตัวอะไรมาดันหน้าเรา เราจะได้ไม่ไม่เจ็บมาก สลับหมดครับพี่น้องเอ๋ยสลับหมดไปไม่ได้สลับหมดได้ไงอ่ะ มันไปไม่ได้เราลากวัวไปเลยดีกว่านะเสียเวลาพาพาพาแค่นี้ก็ดีแล้วไปลากวัวดีกว่า เอ่อผมว่าเอาอันนี้ไปเลยดีกว่านะ ไป มีลากวัวมาครับ เจอตัวหนึ่งมันเป็นม้าเนี่ยมันไม่ใช่วัวโหตาฝาดนึกว่าวัวสิ แกะ เฮ้ยแกะก็ได้ว่ะเฮ้ย เอาแกะที่วะเฮ้ยแกะใกล้สุดแล้วจริงๆ เอาไงดีวะอยากได้เหมือนกันแต่อยากได้วัวมากกว่าใจอะ แกะไม่ต้องตามมาเบื้องนั่นแหละ ผมว่าวันนี้ไม่ได้วัวว่ะครับจริงๆวันนี้ได้แกะแทน ไปไปเอาแกะก็ได้ไป แล้วแกะมันต้องใช้อะไรผสมพันธุ์วะ ใช้ใช้ข้าวเหรอ ใช้ข้าวเหรอ ไปแกะ เดินตามมา มันน่าจะใช้ข้าวผสมพันธุ์ครับ มามามา ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเขาใช้อะไรผสมพันธุ์แกะผมว่ามันน่าจะเหมือนวัวแหละ นี่ขนาดผมเล่นมาตั้งนานผมยังไม่รู้ว่าแกะใช้อะไรผสมพันธุ์กัน ใช่ถ้าแครอทแครอทก็น่าจะเป็นหมูป่ะ <laughs> เพราะหมูมันชอบแครอทใช่ไหมเพราะว่าถ้าสัตว์อะไรชอบอันนั้นแปลว่ามันก็ต้องผสมพันธุ์ด้วยอันนั้นใช่ไหม ใช่โซเดมาคอมเลยแหละ สวัสดีมาคอมเขาชอบเพลงนี้เลย เพลงในตำนาน เห็นไหม เออ เออสองตัวว่ะ นั่นไงวัวทำไมเราไม่หันไปดูน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะไว้นี่ก่อนแกะไว้นี่ก่อนต่อต้องเอาวัวลากไว้ก่อน โอเคโอเคแกะไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปขุดดินไว้ขุดดินไว้ ขุดดินครับไม่ให้หมูมันไม่ให้ไม่ใช่หมูดิ เอาไว้ตรงนี้ก่อน สามครับ อันนี้เป็นวัวอันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นวัว โอเคอันนี้ให้วัวครับ ไปวัววัวมานี่เร็ว อุ้ยแกะอย่าเพิ่งลงมานะเพื่อน วัวอย่าจะดิ้นดิวัวอย่าดิ้น ลงมา ลงมา เออฉลาดเพื่อน แป๊บหนึ่งผมว่าเอาดินมาจะได้ขุดด้วย ดินอยู่ไหนดินดิน อ๋อดินทิ้งเฉยเลยผมสุดยอด นี่ไง นี่ไงแล้วก็ นี่เป็นไง วันนี้หมูไม่ต้องจ้องตา <laughs> เหมือนหมูแอบดูอะแอบดูอยู่นะจ๊ะ ฮะอยากลงไปด้วยไหมเพื่อน อันนี้เอาไว้เก็บแกะ ลงไปด้วยไหมเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปลากแกะมาเลย โอ้โหวันนี้เราได้แบบ สัตว์มาสองชนิดนะฮะ ก็คือแกะกับวัวนะฮะแต่วัวได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่แกะน่าจะผสมพันธุ์ก็ได้อยู่นะฮะ ไป ไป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 เอา เอออุ้ย ตกครับ ไป ไป แกะคงฉลาดไม่ตกสแลบหรอกมั้ง เฮ้ยอย่าบอกว่าตก เอาจริงดิ โอ้โห แกทำร้ายเพื่อนตัวเอง แต่ว่าวันนี้เราได้เราได้สองชนิดครับแต่เป็นสองชนิดที่ตัวเดียว อย่างละตัวเท่านั้นนะลงมา ลงมา เวลาลงก็ต้องแบบ เฮ้ย มาละ วิธีขุดนะฮะขุดข้างหน้าก่อน จะได้ไม่ต้องขึ้นมา แบบนี้นะครับ Enderman ไม่เราจะไม่ยุ่งกับ Enderman เราจะไม่มองตามมันจะไม่สบตามัน นี่ตัวหนึ่ง โอ้ยปวดหลัง ปวดหลัง อืมแกจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันไก่อันนั้นมันไก่ไป อ่ามันไก่จ๋านะจ๊ะไม่ใช่แกะ เราทำไงให้มันลงไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอหมา ผมไม่ได้ด่านะผมไม่ได้ด่ามันจริงๆผมไม่ผมไม่เคยด่าหมาจริง ผมไม่ได้ด่ามันทุกคนผมแค่พูดว่าไอ้หมานั่นเองนะ ทุกคนจะคิดว่าเป็นคำด่านะเพราะว่าไอ้คำว่าไอ้มันเป็นคำอีสานนะ เออ ไอ้นี่เป็นคำอีสานไม่ใช่คำด่านะครับผมเฮ้ยสวัสดีไอ้ นะครับแล้วมันเป็นมันมันเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ไอ้หมานะครับ ที่ผ่านจะบอกกูพูดจะบอกผมพูดคำหยาบไหมเนี่ย <laughs> ไป แต่อยากพูดคำหยาบอะไรแต่มันพูดไม่ออกมันพูดออกแค่บางครั้งบางครั้งก็พูดไม่ออก <laughs> คือใจอยากจะทำคลิปแบบ คำหยาบแบบ what the fuck จุกอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แบบมันไม่ออกครับมันมันไม่กล้าออกครับปากมันไม่กล้าออก ปกติผมชอบพูดคำหยาบนี่ฮะ ไม้ไหนเอ่ยเอาเมื่อกี้กำลังสู้กับแกะอยู่เลยมันหายไปไหนกะ เอ้า เอ๊ะหมาประเภทนี้หมาอะไรวะเนี่ย เอ้า what the โอ๊ยปวดหลัง เฮ้ยหมาหายจริงนะ หมาหายไปไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งมาก็หายไปแล้วละ เดี๋ยวเดินเดินเดินหาครับวันนี้เราต้องได้หมาครับเราต้องได้หมาให้ได้ครับเพราะเราเจอหมานะครับ จะบอกหมามันทะลุมิติไปแล้ว เฮ้ยมันจะโหดขนาดนั้นว่ามันทะลุมิติได้จริงอะ เนี่ยเกือบลืมดูครับเกือบไปแล้ว เลือดเหลือแค่นี้เอง โอเค เฮ้ยหมาหายจริงนะเว้ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย ทุกคนก็เห็นใช่ไหมมันมันฆ่าแกะอยู่เมื่อกี้ผมไม่น่าจะไปเอามัน ไม่น่าเลยผมไม่น่าเลยจริงๆผมไม่น่ากลับไปเอากระดูกแล้วมันหนีไปเลยไหมน่ะ มันหนีไปไหนประเด็นน่ะ ยิบ ผมได้ยินเสียงเดินครับใช่ฮะ ผมได้ยินเสียงเดินฮะผมว่านะนั่นไงเจอแล้ว มันคือแมวนี่เองมามามา ฮัลโหลสปรูดโอ้ยตัวเดียวได้เลยโอ้ดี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  ดีว่ะดีว่ะชอบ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  เมื่อกี้เราบอกให้มันซิทดาวน์เหรอไม่ได้ไป เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วเราจะขึ้นไงวะเนี่ย เออว่ะ ไอหมามันวาร์ปได้ไงผมไม่ต้องห่วงไอหมามันวาร์ปได้ครับ เอา สุดยอดไปเลย ไป เฮ้ย โอ้หมาขี้โกงหมาวาร์ปได้อะขี้โกงว่ะ โอ้หมาขี้โกงอ่ะไม่ชอบเลยหมาขี้โกงอ่ะโถหมาวาร์ปได้โอ้ ไม่ชอบเลยจริงๆปวดหลังมากตอนนี้เดี๋ยวไปสร้างสะพานนิดนึงก่อน ผมกลัวเดียว อ๋อให้มันนั่งลงได้ยังไม่ลืม แป๊บนึง กลืนน้ำลายก่อน <laughs> โอเคครับพี่น้องเอ๋ยสแลบอยู่ไหน เอาประมาณสัก หกสิบสี่อ่ะจุดชุดหนึ่งไปเลยอ่ะ ผมว่านะ ผมต้องให้มันนั่งลงก่อนอ่ะ นั่งลงก่อนเพื่อน ซิดดาวผลิตเพื่อนซิดดาวผลิต ไปเลยครับ นี่เราจะวางฉลับไปตรงนี้นะฮะฉลับเหลือแค่เหลือแค่เดียว เหลืออีกสองเหลือแค่เดียวเองไป ไปต่อครับไปต่อ ย้ำว่าต่อไม่ต่อนะครับ เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้ว ผมเดินผิดทางครับ อ่าประมาณนี้ จะไปทุบหินทำไม เอ้า เออนี่ไงได้ละ เนี่ยผมเดินผิดทางตลอดเลยอะเราต้องหันไปงี้วะ หันไปงี้ก็เดินไม่สนุกเลย นี่ไงได้ละ นี่ผมบอกเลยผมเซียน เฮ้ยใครหัวเราะ ใครหัวเราะข้างหูเมื่อกี้ อันนี้ค่อยต่อทีหลังเพิ่มครับ เราต่อนี้ไปกัน เอ้า นี่ไม่น่าบอกเซียนเลย ทำเซียนเหมือนเรียนมาบ่อย ที่จริงไม่ได้อ่อยนะครับน้าว เอาเวลานี่ไปหาเวลาเรียนดีไหม <laughs> ว่า ว่า เออแล้วก็เออให้มันสวยๆหน่อยเอออย่าให้มันขี้เหร่ไปมากกว่านี้ แน่ พูดไปทางขาดคำแล้ว <laughs> เอานี่ขุดจะขุดได้ไหม วันนี้เราคงไม่ได้ทำฟาร์มครับจริงวันนี้เราได้แค่นำสัตว์มาแล้วก็สร้างสะพานนะครับ เราคงไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มครับจริงๆเราจะตกแต่งในภายหลังก็แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เออ บ๊ายบายท่านผู้ชมไปนอนก่อน